สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเกมลอสแอนเจลิส Lakers นะครับ วันนี้มาค่อนข้างดึกนิดนึงวันนี้ติดหลายอย่างเลย แล้วก็กว่าจะดูจบนี้ดึกเลย แล้วก็วันนี้อัปเดตแล้วกันไปรักษาหัวเข่ามาก็ไปช็อตไฟฟ้าไปเลเซอร์เนอะจริง ๆ ก็อาการดีขึ้นเป็นลำดับแหละ เพราะว่ามันจะมีเส้นตรงข้างๆอ่ะเส้นข้างขาไม่ค่อยได้ยืดมัน เพราะมันเป็นจุดที่เราไม่ค่อยได้ยืดลองเอาโลมาใช้เฮ้ยมันดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ใครที่เล่นบาสอยู่ลองซื้อโฟมโลมาโลขารอบๆนะถ้ามีอาการบาดเจ็บนะ ตอนนี้ผมก็ดีขึ้นตามลำดับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ วันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ utahjazz คลิปนี้จะไม่ตัดเลยนะ วันนี้มันดึกมากแล้ว ก็ลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ utahjazz นะครับ อย่างแรกเลยคือ วันนี้เป็นเกมเดบิวต์เป็นเกมเปิดตัวของ Luka Doncic นะ แล้วก็ทุกทีเนี่ย Lakers เนี่ยจะเอาดาราไว้คนสุดท้ายเนอะวันนี้เวลาเปิดตัวมาเนี่ยก็ปล่อย Luka Doncic เป็นคนสุดท้ายให้เกียรติลูก้ามากๆ ลูก้าเล่นกับเลบรอนมีลุย มีลีฟ มีเฮ ก็ดูเป็นอะไรที่ลงล็อก เปิดเกมมาเนี่ย Luka Doncic ก็ข้ามมา alley-oop ให้แจ็คสันเฮยัดลงไป lebronjames ข้ามมาแล้วก็หยอด alley-oop ให้แจ็คสันเฮยัดลงไป quarter แรก austinreaves ก็เล่นดีมากเลบรอนก็เล่นดี เฮก็เก็บตก Lakers โดดเด่นตั้งแต่เปิดเกม พวกเขาขึ้นนำไปก่อน 37-25 เข้าสู่ quarter ที่2ลอสแอนเจลิส Lakers ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง Luka Doncic ยิง 3 แต้ม โชว์ปล่อยของยิงระยะกลางข้ามเข้ามาวาง คือวันนี้แบบ ไม่รู้นะ ผมก็รัก anthonydavis นะ แต่ผมว่าการมี Luka Doncic อ่ะมันทำให้ผมดูสนุกขึ้นน่ะ ผมชอบผู้เล่นแบบ Luka Doncic อ่ะ ผู้เล่นที่แบบข้ามมาแล้วแบบมี sense มี vision แบบจ่ายได้ สอดได้ เลได้ floater ได้ โพสได้ คือดู Luka Doncic เล่นมันแบบมันเป็นผู้เล่นที่มันมีอาวุธครบมืออ่ะมันหลากหลายมันเพลินมันเนียนไปหมด ถ้าใครดู quarter 2ครับมันจะมีจังหวะที่เขาข้ามลอดขาผ่านตัวแรก เข้ามาตรงกลางหยุดปุ๊บ ดึงจะให้ตัวนอก ตัวนอกปุ๊บตัวประกบวิ่งไปดีดให้ corner หยอดให้ตัวล่าง คือแบบเราต้องการดูบาสอย่างเงี้ยดูบาสที่แบบใครสักคนหนึ่งที่มันเป็น playmaker มันสร้างสรรค์เกมมันทำความลื่นไหลให้เราดูอ่ะคือมันเพลินมากๆ แล้วก็เข้าสู่ quarter 2เนี่ย Lakers ก็นำแบบกระจุยแล้วอ่ะเจอเลบรอนกับลูก้าเล่นกันลงตัวเฉยเลยเลบรอนลูก้าลีฟ เกมรุกวันนี้ลงตัวมากๆ อาจจะเจอ utahjazz จบ quarter 2เนี่ยนำไป 72-47 นะครับ แล้วก็ quarter ที่3 lebronjames ก็ยังเอาจริงเอาจัง fast break transition game ruihachimura มีโอกาสก็ปล่อยว่างไม่ได้ จบ 3 quarter Lakers ทำ100 คะแนนต่อ 15 ก็มันดูเป็นเกมที่หวานเจี๊ยบนะ เข้าสู่ quarter 4 เล่นไปแป๊บเดียว ก็พักผู้เล่นละ ให้ผู้เล่นตัวที่ไม่สำคัญลงไปเล่น คนที่เล่นได้ดีเนี่ยก็เป็นจอร์แดน Goodwin คนนี้เพิ่งมาใหม่เพิ่งเซ็น two-way มาคลิปก่อนเพิ่งเล่าเอง กลายเป็นว่า ไอ้รูรั่วของแม็กคริสตี้อ่ะคนที่เป็นการ์ดได้ป้องกันได้จอร์แดน Goodwin ดูจะเป็น DNA เข้ากับ Lakers เล่นเกมรับดียิงนอกได้ คือพอจะทดแทนแม็กคริสตี้ที่ขาดหายไปได้ แล้วก็ quarter 4เนี่ยก็เด่นมากๆ จบเกม Lakers ถล่มเละ 132-113 เป็นเกมที่ชนะสบายๆนะ สถิติหลังเกมเนี่ย วันนี้ Utah Jazz turnover 19 ครั้งโดนไป 25 แต้ม แล้วก็แต้มวงในเนี่ย Lakers ก็กดไป 58 แต้ม Utah Jazz ได้ 50 second chance เกม rebound บอล Lakers ได้ไป 14 คะแนน Utah Jazz ได้ไป 11 คะแนน แล้วก็วันนี้เกม rebound Lakers ทำได้ดีมากแม้ว่ารูปร่างจะเล็กกว่า แต่ทุกคนช่วยกันบล็อกคนช่วยกัน rebound turnover น้อย field goal ดี 3 แต้ม 35% ยิงลูกโทษ 94% ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นฤดูกาลก่อน วันนี้แทบจะไม่มีเลยวันนี้ถือว่าพวกเราเนี่ยทำงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ 5 ประเด็นเด่นหลังเกม 5 ประเด็นเด่นหลังเกมเนี่ย ประเด็นแรกแล้วกัน Man of the Match นะ วันนี้ก็ต้องถ้าตามสถิติก็ต้องยกให้ลุงเจมส์นะครับ lebronjames เนี่ยมี 24 คะแนน 7 rebound 8 assist และก็ 1 steal ยังมาตรฐานสูงมากๆเลยเลบอนตั้งแต่อายุ 40 นี้ยังเล่นดีทุกเกมเลยนะ นี่เข้าสู่กุมภาต้นเดือนแล้วนะ เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีเกมไหนที่เลบอนหล่นเลย แล้วก็วันนี้ยิง 3 แต้มไป 3 ลูก ลูกตะลุยวางลูก แล้วคือพอมันมีลูก้าแล้วอะมันกลายเป็นว่าเลบอนน่ะมีคนช่วยซับแรงเขา มีคนมา create เกมแทนเขา เขาได้พักได้ ได้วิ่ง cut แบบไม่มีบอลได้ แล้วก็ได้ยิง 3 แต้มคือ ผมว่าการมีลูก้าทำให้เลบอนงานง่ายขึ้นนะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกกัน เพราะว่าวันนี้lebronjames ก็โดดเด่นแล้วก็สถิติดีมากนะครับ ประเด็นที่ 2 เนี่ย วันนี้ผมว่าเราเจอ Utah Jazz ที่ไม่แข็งมากนะ Lakers คุณภาพทีมดีมากๆ มีช่วงเวลาที่นำ 92-50 ช่วงเวลานั้นเนี่ยเขา field goal 54% 3 แต้มยิง 35% ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้คุณภาพของ Lakers มันดีมากๆ รวมถึงการเล่นเกมไหลลื่น assist ต่อบอลจังหวะสนับสนุนกันผมว่าวันนี้ Lakers เล่นดีสุดๆเลย ประเด็นที่ 3 ก็ ประเด็นที่ 3 เนี่ยอยากให้ไปฟัง แฟนๆที่เขาเห่อ Luka Doncic นะเขาบอกว่าการมี Luka Doncic ในเวลานี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันสะเดาไปเลยอีน้องเขาบอกว่ามันเป็นการแบบมันเหมือนโกงมากๆเลยอะคือทุกทีเนี่ยเลบอนต้องแบกนะแต่ตอนนี้ดูเลบอนไม่ต้องเหนื่อยเกินไปเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เลบอนต้องการจะพักคุณก็มีลูก้ามาแบกแทนมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆกับเลบอนนะครับแล้วก็วันนี้เขาบอกว่า Austin Reaves แม้ว่า Luka Doncic จะเข้ามาแต่ Austin Reaves เนี่ยยังเล่นในบทบาทตัวเองได้อย่างลงตัวเขาบอกว่าลีฟเลบอนลูก้ามันเล่นด้วยกันอย่างลื่นไหลแล้วก็มันแบบครึ่งแรกเนี่ย ที่นำเยอะๆเนี่ยยังรู้สึกว่า Lakers เนี่ยยังไม่ได้เปิดโหมด 100% เลยยังโหดขนาดนั้นเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นกับเกมรุกของ Lakers ณเวลานี้แล้วก็อีกคนนึงก็คอมเมนต์บอกว่าลูก้าเลบอนเหมือนคนที่ลงมาแล้วก็คอยเสิร์ฟลูกบอลให้เพื่อนๆทั้ง3คนที่อยู่ในสนามเป็นคนคอยป้อนบอลสวยๆให้เพื่อนเป็นคนคอย create เกมให้เพื่อนหรือว่าถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งไปนั่งพักเลบอนไปนั่งพักลูก้าก็เล่นกับ Austin Reaves ได้ดีคอยเสิร์ฟให้เพื่อนหรือลูก้าจะไปนั่งพักเลบอนก็ยังเล่นกับลีฟได้ลงตัวหรือเลบอนกับลูก้าจะพักทั้งคู่ลีฟกับเกฟวินเซนต์ก็ยังต่อเกมและเชื่อมเกมกันได้ลงตัวมากๆเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ดูลื่นไหลแล้วก็ดูสนุกดูน่าตื่นเต้นอีกคอมเมนต์หนึ่งได้บอกว่าการมาของ Luka Doncic เนี่ยเป็นเหมือนใบชุบชีวิตแจ็คสันเฮที่เหมือนกำลังจะตายไปแล้วกำลังจะหมดคุณค่าทำให้แจ็คสันเฮเนี่ยได้ dunk โล่งๆได้มีสถิติที่ดีขึ้นอีกคนหนึ่งก็บอกว่าวันนี้การดูลูก้าเล่นเนี่ยได้เห็น vision การจ่ายบอลของลูก้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ Luka Doncic ได้บอกว่าวันนี้พวกเราเนี่ยเล่นการ ball movement ทำได้ดีการเคลื่อนไหวทำได้ดีพวกเราอันตรายมากๆในเกมรุกก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ Lakers เล่นได้ยอดเยี่ยมนะครับประเด็นที่4 Lakers เนี่ยนอกจากชมลุงไปแล้ว Luka Doncic เนี่ยวันนี้มี14คะแนนมี4 assist มี5 rebound field goal โดยรวม 35% 3 แต้มยิง7ลง1แต่ว่า คือผมไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงนะแต่ผมโคตรมีความสุขเลยคือผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดูบาสสนุกมากผมชอบดูบาสแบบ ผมชอบคนเล่นบาสแบบ Luka Doncic อะคุณเข้าใจไหมคนที่มันเล่นบาสแบบ เนียนๆสวยๆ จ่ายแบบถือบอลฝั่งนี้จ่ายไป corner นึงจ่ายแบบฉีกโซนแบบขาดกระจุยข้ามเข้าไปดึงจ่าย alley-oop หรือว่ารับบอล hand off เคาะทีนึงวางนุ่มๆ คือแบบ ผมว่าตอนเลบอนน่ะผมอาจจะยังผมชอบเลบอนปีเดียว ถ้าถามว่าชอบเลบอนปีไหนนะ ปี 2020 ที่เลบอนจ่ายบอลสวยๆอ่ะปีที่ได้แชมป์อ่ะผมชอบเลบอนปีนั้น แต่เลบอนก็แบกทีมมาตลอด แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แต่การดูบาสแล้วมันเพลินๆน่ะดูแล้วมันสนุกแล้วมันอยากดูอีกอ่ะผมว่าการมีลูก้านี่แหละมันคือ มันเพลินมากอ่ะแล้วสถิติเขาจะแค่นี้ก็ตามนะ แต่เรารู้สึกเลยว่ามิติที่แบบข้ามผ่านตัวไป แล้วไปหยุดตรงกลาง แล้วก็เลือก choice แบบ จะสอดในจะดีดนอกจะแบบทำอะไรก็ตามของเขาอะ มันสนุกอะมันเพลินอะผมรู้สึกว่าการมี Luka Doncic สนุกมากๆ และ Austinreaves พอไม่ได้คึงบอลเยอะไปเป็นตัวจบก็ยังคมมากๆ วันนี้ Austinreaves เนี่ยมี 22 คะแนน มี 4 assist ยอดเยี่ยมนะครับ แจ็คสันเฮก็ได้เก็บตกส้นหล่มมันก็มี 12 คะแนน ruihachimura เล่นเกมรับคอยจบสกอร์ดุดันมี 21 คะแนน ดอร์เดนฟินนี่สมิธอ่ะวันนี้มี 4 แต้มแต่เกมรับก็ยอดเยี่ยม เกฟวินเซนต์โอ้โหตอนนี้เกฟนี้ดีมากๆ เกฟนี้คือเกฟร่างไมอามี่วันนี้เกฟเนี่ยมี 11 คะแนน มี 4 assist แล้วก็แวนโดวันนี้ไม่มีแต้มแต่ก็ลงมาเล่นเกมรับแม้ว่า เวลาอาจจะโดนทอนไปบ้างแต่ว่าก็ยังสำคัญอยู่ แล้วก็จอร์แดน Goodwin ลงมาเล่นตอนท้ายได้ 11 คะแนน แต่ระหว่างเกมเนี่ยเกมป้องกันดี ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่เป็นทีมของ JJJ อ่ะ ผมแอบรู้สึกว่า DNA ของผู้เล่นน่ะจะเป็นผู้เล่นเกมรับนำเกมรุกนะ ไม่รู้คิดเห็นหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ในรายชื่อผู้เล่นน่ะ เป็นรายชื่อผู้เล่นที่ถูกจริตผมในรอบหลายปี เพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมันดูเป็นผู้เล่นเกมรับ มันดูจะแบบพร้อมจะเล่นเกมรับ พร้อมจะบวกเกมรับ ผมชอบทีมชุดนี้นะ ส่วน utahjazz เนี่ยก็ไม่ได้มีใครโดดเด่นแชร์กันเล่น laurimarkkanen 17 แต้ม จอห์นคอลลิน 17 แต้ม วอลเกอร์เคสเลอร์ 13 คะแนน 12 rebound จอร์แดนคลาร์กสัน 16 คะแนน ก็ถั่วๆกันไป คุณภาพเกมเนี่ยวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Lakers มาแข็งจริงๆ มาทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ผมว่า ใครเป็นแฟน Lakers ผมรู้สึกว่า คุณน่าจะมีความสุขกับการดูบาสนะ การดู Luka Doncic เล่นจ่ายบอลทะลวงเกมมันดูเพลินไปหมดอะแล้วก็ตอนนี้ Lakers แซงขึ้นมาอยู่ที่ 4 แล้วนะ อยู่ที่ 4 เท่าคลิปเดิม แต่ก็ยังจอดตูดเดนเวอร์นักเก็ตแล้วก็เดนเวอร์นักเก็ตก็ยังแข็งมากๆ โอกาสแซงเดนเวอร์เนี่ยก็ยังยากอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ happy แล้วกัน แล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ Luka Doncic เนี่ย คุณเห็นไหม นี่คือผู้เล่นแบบระดับอัจฉริยะมันคือเก่งก็คือแบบ IQ มันทะลุโลกอ่ะ คุณรู้สึกว่านี่คือเกมแรกของเขานะแต่แอบรู้สึกไหมว่าเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเขาเล่นได้เลยทันทีคือเหมือนมาม่าใส่น้ำร้อนต้มกินได้ทันทีก็เกมรุกนี่สุดยอดมากๆขนาดว่าผมว่าวันนี้ Luka Doncic เนี่ยยิง3แต้มไปโดนหลังห่วงเยอะ ยังอาจจะไม่ชินสนามนะถ้ามันเข้าฝักกว่านี้รู้เรื่องก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมเชื่อว่าแฟน Lakers happy นะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคลิปนี้ขอโทษทีวันนี้ไม่ได้ตัดเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับวันนี้ลาแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย คิดรู้เลยว่าคุณก็ happy เหมือนกันว่า Luka Doncic เนี่ยมันสร้างความสุขให้คุณเช่นกันใช่หรือไม่ถ้าใช่กดหัวใจม่วงเหลืองมา